ผมถามว่าในทางการเมือง ถึงทีได้ทีเสียวถึงเวลาที่เขาชักมีดสั้นจ้วงแทงกันน่ะจะเอาใครจะเอาประยุทธ์หรือจะเอาธรรมนัสนี่แหละก็คือประเด็น
ต้อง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 ดูดูระยะตอนที่จะ ประชิดตัวกัน
อ่ะครับ
ว่าว่าว่า มันมีเงื่อนไขอะไร นะครับแต่ประชาธิปไตยใหม่มุ่งไปที่ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
เมื่อสักครู่บอกว่าอยู่ฝั่งรัฐบาลใช่ไหมฮะ
ครับเป็นรัฐบาลเป็นรัฐบาลเดี๋ยวนี้นะ อยู่ฝั่งรัฐบาล
ที่บอกว่าอยู่ฝั่งรัฐบาลเพราะมองไปข้างหน้า
ครับ ครับครับ
มองไปถึงการเลือกตั้งข้างหน้า
ครับ
มันเกี่ยวพันกันอย่างไรวันนี้ position ตัวเองอยู่ฝ่ายรัฐบาลและจับไปโยงกับการเลือกตั้งข้างหน้าแปลว่าอะไรพูดชัดๆสักนิดหนึ่ง
ครับ แปลว่าเที่ยวหน้านี่สสหนึ่งคนต่อคะแนนเสียงสามแสนแปดนะครับเพราะนั้น
ใช่
เราอยู่รัฐบาลก็เนื่องจากว่า ประชาธิปไตยใหม่นี่ หาเสียงคือเราเป็นคนจน ต้องหาเสียงกับชาวบ้าน
ครับ ครับ
ถ้าหากเราไม่อยู่รัฐบาลนี่ เวลาลงพื้นที่หาเสียงรัฐบาลชาวบ้านขอนู่นขอนี่ไม่รู้เราจะไปพึ่งใคร
อืม
เราก็ต้องพึ่งรัฐบาลเหมือนกันเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
ถนนไฟ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืม
น้ำ สิ่งเหล่านี้นี่ต้องเอาจากรัฐบาลไปให้ชาวบ้าน
สรุปก็คือวันนี้ประกาศชัดต้องอยู่กับขั้วอำนาจรัฐ
ครับ อยู่รัฐบาล
ก็คือขั้วอำนาจรัฐนั่นแหละ
นี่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 คือประชาธิปไตยใหม่
โอเคแต่แต่แต่ตามหน้าสื่อนะเขาบอกว่าประชาธิปไตยใหม่ของคุณสุรทินอยู่ฝั่งของผู้กองธรรมนัสเพราะเขาไปเช็ค
ครับ ครับ
background ของของของคุณสุรทินเช็ค background ของประชาธิปไตยใหม่ มันไปเชื่อมโยงกับจุ๊บจิ๊บเมียคนล่าสุดของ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 
โอ้ ครับครับอันนั้นเป็นเรื่องของอดีต
ของของของผู้กองธรรมนัส
เป็นเรื่องของอดีตอย่างนี้เขาลาออกไปไปเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช่ไหมครับ มันก็สิ้นสุดความเป็นสมาชิก
ไม่มีเยื่อใยกัน ไม่ได้ดูแลอะไรกันเลยไม่ได้ไม่มีเยื่อใยไม่มีการดูแลกันเลย
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ ไม่มีไม่มีไม่มีแนวทางประชาธิปไตยใหม่สังคมประชาธิปไตยนี่
ไม่มีเลยเหรอฮะ
สวัสดิการสังคมเนี่ยไม่มีลักษณะนั้นนะครับไม่มีครูทินเขาก็เลือกคนใหม่มา
ถามกันตรงๆนะ
เออ
อภิปรายไม่วางใจครั้งที่ผ่านมา
ครับ
พรรคของคุณสุรทิน
ยกมือสวน
โหวตให้นายกหรือเปล่า
บอบอ โหวตคว่ำนายก
ไม่โหวตให้ โหวตคว่ำนายก
เนื่องจากพี่น้องประชาชนว่าให้คว่ำนายกเอาคนใหม่
ให้คว่ำนายก
จำเป็นต้องเอาคนใหม่พี่ดนัย
เอานายกคนใหม่
ครับ
แล้วบอกว่าอยู่กับรัฐบาล
อยู่กับรัฐบาลเออนั่นตอนนั้นตอนนั้นผ่านผ่านไปแล้ว
โอเคโอเคอ๋อว่าเป็นทีที
<laughs> เออ เออมันผ่านไปแล้ว
ว่าเป็นทีที ก็เพราะครั้งที่แล้วไม่โหวตให้นายกนี่แหละมาครั้งนี้มาครั้งนี้เขาถึงบอกว่า
นั่นละนั่นละนี่ความเข้าใจผิดของสื่อ
ไปอยู่กับผู้กองธรรมนัสไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือด้วยส่วนตัวกับผู้กับท่านรัฐมนตรีธรรมนัสมันก็เป็นพรรคพวกกัน
อืมอืม อืม อืม อืมอืมโอเค
ใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่า
กินข้าวกินน้ำด้วยกัน
อ่าฮะ
แต่ว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ
โอ้ฮ่า ฮ่าฮ่า
ประชาธิปไตยมาแนวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เวลาตัดสินใจต้องอยู่ในยามนั้น
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหมครับ
ฮ่า
เรื่องที่ผ่านมาจบไป
จบเป็นเรื่องเรื่อง
จบเป็นเรื่องๆไป